สวัสดี วันนี้เราจะรีวิวการเดินไปโลตัสนะคะ ที่แยกลำสาลีค่ะทุกคน จะบอกว่ามีทางเดินใหม่นะคะ เชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดินนะ ยังไม่เปิด แล้วก็รถไฟฟ้าบนดินสายสีเหลือง ตรงนี้จะเป็นสายสีเหลืองนะคะ ดูวิวทิวทัศน์ไปนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะลำสาลีเราตอนนี้ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 70% แล้วล่ะ อันนี้เป็นแยกลำสาลี ตรงนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีลำสาลีนั่นเองนะคะ ขึ้นเดินซ้ายขึ้นลงซ้ายขวาได้ ยังไม่ได้ตกแต่งดีค่ะทุกคน เส้นนี้ก็จะผ่านคลองแสนแสบนะคะ ข้ามคลองแสนแสบไป เนี่ย ข้ามคลองแสนแสบไปนะคะ เราก็จะไปจนถึงนู่นเลยค่ะ เดอะมอลล์บางกะปิ มันจะมีโลตัสเดอะมอลล์นะ แล้วก็เดินไปจนถึงสถานีรถไฟฟ้า น่าจะเป็น จำไม่ได้แล้วอะสถานีอะไรทุกคน <laughs> อันนี้แยกบางกะปิ อันนี้เราเดินมาฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าเราเดินไปฝั่งขวาก็ลงตลาดบางกะปิได้ อันนี้เราจะไปโลตัสไง เดี๋ยวพามองนู่นตลาดบางกะปิค่ะทุกคน ถึงแล้วโลตัสใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ จากแยกลำสาลีมาที่นี่ เดินสะดวก อีกหน่อยน่าจะสวยงามกว่านี้อ่ะผู้คนก็พอมาถึงจุดนี้ก็คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ นี่ใกล้ทางเข้าโลตัสแล้วล่ะ ไว้มีโอกาสดีก็จะพามารีวิว <laughs> กรุงเทพมหานครใหม่ อันนี้ก็เป็นจุดที่ก่อสร้างใหม่เนาะทางเข้าโลตัสแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดี